ปีเตอร์รีมิกซ์ค่ะ
มียังมาพังทลายความหักของสองลงได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอีฉันกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามแบงค์และรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะแหล่งรวบรวมความรู้ความบันเทิงทางภาษาที่จะพาให้คุณฮา พร้อมกับได้สาระ สำหรับวันนี้นะคะ มาดามแบงค์ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับสระอึ สระอึประกอบไปด้วยพินอีและหยาดน้ำค้างสำหรับสระอึนะคะ เราก็จะนำไปวางไว้บนพยัญชนะค่ะ เมื่อนำไปวางไว้บนพยัญชนะแล้วจะออกเสียงอึเช่นคำว่า อึคือเป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอคำว่าตะลึง เรามาอ่านแจกลูกคำกันค่ะ ตออะตะ ลออึงอลึง ตออะตะ ลออึงอลึง อีกครั้งนะคะตออะตะ ลออึงอลึง ตะลึง เรามาฟังประโยคตัวอย่างกันดีกว่าค่ะตะลึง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 ตึงตึงตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
คำสัญญาใช่ไหม
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ สามารถติดตามเราได้ที่ Thaieasy Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
บ่มีอิหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้ แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม